Horizon Steel Frontiers ตื่นเต้นกับการเปิดตัวเกมใหม่บนมือถือและ พี ซี แฟนๆ ของซีรีส์ Horizon กำลังรอคอยการเปิดตัวเกมใหม่อย่าง Horizon Steel Frontiers อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ย้ายที่ต่อยอดจากจักรวาลเดียวกับ Horizon Zero Dawn และ Horizon Forbidden West ที่มีความร่วมมือระหว่าง NCSOFT PlayStation Studios และ Guerrilla Games เกมนี้จะเปิดให้เล่นบนเครื่อง พี ซี ผ่านแพลตฟอร์ม Purple และมือถือ iOS และ Android ซึ่งจะพาผู้เล่นไปสำรวจโลกหลังล่มสลายในมุมมองใหม่อย่างแท้จริง การผจญภัยในแดนล่าจักรกล Horizon Steel Frontiers เป็นเกม MMORPG เต็มรูปแบบแรกในจักรวาล Horizon ซึ่งพาผู้เล่นเข้าสู่โลก Deadlands ดินแดนแห่งนักล่าเครื่องจักรที่เต็มไปด้วยภัยรอบด้านและทิวทัศน์สุดตระการตาผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Machine Hunter ที่สามารถปรับแต่งตัวละครได้อย่างอิสระเพื่อสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวในโลกหลังวันสิ้นโลก ในด้านเกมเพลย์มีระบบต่อสู้ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกมต้นฉบับโดยเน้นการล่าจักรกลขนาดยักษ์ย้ายในรูปแบบการเล่นร่วมกัน Co-op ผู้เล่นสามารถใช้เครื่องมือ Pullcaster เพื่อปีนขึ้นไปบนตัวศัตรูตั้งกับดักทำลายชิ้นส่วนหรือแม้แต่เก็บอาวุธที่หล่นจากเครื่องจักรมาใช้ต่อได้แบบเรียลไทม์ซึ่งจำเป็นต้องมีกลยุทธ์และการประสานงานของทีมเพื่อพิชิตศัตรู ด้านงานภาพเกมยังคงเอกลักษณ์ของ Horizon ไว้อย่างครบถ้วนทั้งบรรยากาศของธรรมชาติที่ผสมผสานเทคโนโลยีโบราณและชนเผ่าต่างๆที่มีวัฒนธรรมโดดเด่นทำให้แฟนๆรักซีรีส์นี้มาตลอด เจ เอ เอ็น บี เอ อาร์ ที Van Beek ผู้อำนวยการสตูดิโอ Guerrilla กล่าวว่าการร่วมมือกับ NCSOFT จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สัมผัสโลกของ Horizon ได้ ทุกที่ทุกเวลา การเปิดตัว Horizon Steel Frontiers เป็นก้าวสำคัญของทั้ง NCSOFT และ Guerrilla Games ในการนำแฟรนไชส์ระดับโลกเข้าสู่รูปแบบ MMORPG ที่เปิดกว้างและมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นทีมพัฒนาต้องการให้ผู้เล่น ร่วมผจญภัยล่าเครื่องจักรและสร้างเรื่องราวของตนเอง ซึ่งอาจกลายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เขย่าวงการเกมออนไลน์ระดับโลกได้อย่างไม่ยาก แต่นี่ก็คือจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันความสำเร็จของเกมนี้จะขึ้นอยู่กับการรับรองจากผู้เล่นและความสนใจจากชาวโลกคุณคิดว่าเกมนี้จะสามารถเป็นเกมที่เขย่าวงการได้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปิดตัวนี้ ชวนคุณและทุกคนคุยกันในกลุ่มคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ